สวัสดีครับ เคยมีความคิดแบบนี้กันไหมครับว่า อยากจะหางานอดิเรกอะไรสักอย่างที่มันสามารถต่อยอดไปเป็นธุรกิจเล็ก ๆทำเงินได้จากที่บ้านของเราเอง วันนี้เราจะมาเจาะลึกไอเดียที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เกี่ยวกับการสร้างธุรกิจด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ที่เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อวัยเก๋าโดยเฉพาะเลยครับ โอ้โห เปิดมาด้วยพาดหัวที่ดึงดูดมากๆเลยนะครับ สร้างรายได้หลักหมื่นที่บ้านด้วยเครื่องที่เรียกว่าเครื่องแกะสลัก CNC คำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ เฮ้ย มันทำได้จริงเหรอ แล้วถ้าทำได้เนี่ย มันต้องทำยังไงกันแน่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ครับ สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ ของแนวคิดนี้เลยก็คือ เขาไม่ได้บอกว่ามันเหมาะกับทุกคนนะครับ แต่เขาเจาะจงไปที่กลุ่มวัยเก๋าเลย แหล่งข้อมูลที่เราดูอยู่นี้บอกว่านี่คือโอกาสทองจริง ๆ ที่จะเอาประสบการณ์ เอาความคิดสร้างสรรค์ที่สั่งสมมา มาเปลี่ยนให้เป็นธุรกิจที่น่าภูมิใจได้ นี่เป็นคำถามที่ผมว่าน่าจะโดนใจใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ คืออยากมีธุรกิจที่ได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราเต็มที่ ได้ทำงานจากที่บ้านสบาย ๆ แถมเรื่องรายได้ก็ยังไปได้อีกไกล เนี่ยแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่เขาใช้เพื่อจะเข้าถึงความต้องการจริง ๆ ของกลุ่มเป้าหมาย แล้วพอมีความต้องการแบบนี้ มันก็ต้องมีคำตอบใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลนี้เขาก็เลยนำเสนอโซลูชันที่น่าทึ่งมากๆขึ้นมา เป็นเทคโนโลยีที่จะเข้ามาช่วยเปลี่ยนไอเดียให้กลายเป็นความจริงได้ ซึ่งก็คือ และนี่แหละครับ พระเอกของเรื่องราวโซลูชันที่จะมาเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจนี้เลย นั่นก็คือเครื่อง CNC นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าเครื่องนี้มันคืออะไร แล้วมันทำอะไรได้บ้าง ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องมือธรรมดาธรรมดานะ แต่มันคือการย่อโรงงานสร้างสรรค์ขนาดเล็ก ๆ ที่ทันสมัย มาตั้งไว้ในบ้านของเราได้เลย มันคือเครื่องมือที่จะเปลี่ยนไอเดียในหัวของเรา ให้กลายเป็นชิ้นงานที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ แล้วคำถามคือ เครื่องนี้มันสร้างอะไรได้บ้างล่ะ ในสไลด์นี้โชว์ตัวอย่างสินค้าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่ต้องการในตลาดด้วย ไม่ว่าจะเป็นของขวัญชิ้นเดียวในโลก ของที่ระลึกเก๋ๆ หรือแม้แต่งานศิลปะชิ้นเล็ก ๆ ที่สามารถสร้างมูลค่าได้สูงมากเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้อาจจะเริ่มสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ แล้วทำไมโซลูชันนี้ถึงเหมาะกับผู้สูงวัยเป็นพิเศษล่ะ แหล่งข้อมูลเขาให้เหตุผลสำคัญไว้ 3 ข้อครับ ที่เขาเรียกว่าเป็น 3 เสาหลักที่จะทำให้การเริ่มต้นธุรกิจนี้ เป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น แล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริง ๆ เรามาดูกันทีละข้อเลยครับ ประเด็นแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือ เขาเน้นเรื่องความง่ายในการใช้งานครับ คือออกแบบมาให้เป็นมิตรกับผู้ใช้มากที่สุด มีปุ่มควบคุมไม่เยอะ ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไรที่มันซับซ้อนทางเทคนิคมากเกินไปทำให้ใครๆก็เริ่มต้นได้ ไม่ต้องกังวลเลย โอเค พอเครื่องมืองานง่ายแล้วคำถามต่อมาที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือทำของออกมาแล้วจะเอาไปขายที่ไหน นี่แหละครับคือเสาหลักข้อที่ 2 ก็คือการทำให้มั่นใจได้ว่าผลงานที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีตลาดรองรับอยู่แล้ว แล้วสไลด์นี้ก็แสดงให้เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับว่าเรามีเส้นทางตรงไปหาลูกค้าได้ยังไงบ้าง เขา list มาให้ดูเลยว่ามีแพลตฟอร์มออนไลน์เจ้าใหญ่ ๆ ที่สินค้าแกะสลักสวย ๆ ที่ต้องการความแม่นยำสูงแบบนี้เนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมาก ๆ เลย เอาล่ะ เครื่องก็ใช้ง่ายแล้ว ที่ขายก็มีแล้ว แต่ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาล่ะ จะทำยังไง นี่คือเสาหลักข้อที่ 3 ครับ ซึ่งอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็ได้นะ นั่นก็คือระบบ support ที่จะคอยช่วยเหลือเรา ไม่ทิ้งให้เราต้องเจอปัญหาอยู่คนเดียว การสนับสนุนที่ว่าเนี่ยนะครับเขาแบ่งเป็น 2 ส่วนหลักๆ เลย อย่างแรกคือมีวิดีโอสอนให้เรียนรู้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลย อยากจะทบทวนตอนไหนก็ได้ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ ถ้าเจอปัญหาที่แก้ไม่ได้จริง ๆ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถรีโมทเข้ามาที่คอมพิวเตอร์ของเรา เพื่อช่วยดูช่วยแก้ปัญหาให้ได้แบบทันทีเลย อุ่นใจได้เลยครับ พอเรามีเครื่องมือที่ใช่ มีช่องทางการขายที่ชัดเจน แล้วก็มีระบบสนับสนุนที่คอยดูแลอยู่ข้างหลัง ก็ถึงเวลาที่จะมาเริ่มต้นธุรกิจกันจริง ๆ แล้วล่ะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนงานอดิเรกให้กลายเป็นรายได้ที่ยั่งยืนได้ยังไง คำนี้มันสรุปภาพรวมทั้งหมดได้ดีมากๆเลยนะครับ เปลี่ยนงานอดิเรกเป็นรายได้ที่ยั่งยืน มันคือการเปลี่ยนสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ให้กลายเป็นสิ่งที่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเราได้ด้วย นี่คือภาพสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลเขาอยากจะสื่อออกมาครับ เป็นไลฟ์สไตล์ที่ผมเชื่อว่าหลายคนใฝ่ฝันเลยนะ คือการได้ใช้เวลาอย่างมีความสุขทำในสิ่งที่รัก สร้างสรรค์ผลงานสวยๆออกมา แล้วก็ยังขายงานพวกนั้นผ่านช่องทางออนไลน์ได้ โดยที่ไม่ต้องก้าวเท้าออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำ และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการลงมือทำนะครับ เนื้อหานี้ก็ปิดท้ายด้วยข้อเสนอที่ชัดเจนมากๆเลย คือถ้าสนใจเนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย แค่พิมพ์คำว่า CNC สร้างอาชีพ ก็จะได้รับสิทธิ์ปรึกษาฟรี แถมได้แพ็กเกจวิดีโอสอนไปเลยด้วยครับ และสุดท้ายนี้แหล่งข้อมูลก็ได้ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ให้กับเราทุกคนครับว่า จินตนาการของคุณจะสร้างสรรค์อะไรได้บ้าง เพราะสุดท้ายแล้วนะครับ เครื่องมือมันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง แต่พลังที่แท้จริงมันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ที่